สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงครับเจอกันวันศุกร์ที่ 10 มกราคม 2568 นะครับค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night มีฟุตบอลให้คอบอลได้ติดตามรับชมได้ลุ้นได้เชียร์กันเหมือนเดิมมีทั้งเกาโชเซเรียอาอิตาลีและก็ศึกบุนเดสลีกาของเยอรมันผมไปที่กรุงโรมนะครับลาโซจะเปิดบ้านเจอกับโคโมเลือกคู่นี้มาวิเคราะห์ฝากคอบอลนะครับจะเล่นกันตี 2:45ก่อนอื่นเลยเหมือนเดิม @eak99 นะครับเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะฮะแลกเปลี่ยนพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลหรือว่าจะมาแลกเปลี่ยนสอบถามทัศนะเพิ่มเติมตามหน้าจอได้เลยนะครับ @eak99 นะครับมาเช็คความพร้อมของทั้งคู่เจ้าถิ่นลาโซนัดที่แล้วเนี่ยทำศึกโรมดาร์บี้บุกไปแพ้โรม่ามา 0-2 รั้งอันดับที่ 4 มีอยู่35 แต้ม ดูจากการลุ้นแชมป์แต้มตามหลังทางด้านนาโปลีอยู่ 9 แต้มลุ้นแชมป์อาจจะเหนื่อยแต่ก็ต้องพยายามรักษาพื้นที่ top four ไว้ผมเชื่อว่าลาโซก็คงจะเกาะแน่นๆไว้ก่อนนะครับส่วนโคโม รั้งอันดับที่ 16 นะครับโซนเหมือนจะปลอดภัยแต่ว่าแต้มเนี่ยมีแต้มนำหน้าเลเช่อันดับที่ 18 แค่แต้มเดียวเพราะฉะนั้นโคโมเองก็ต้องเน้นต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้เหมือนกันนะครับเกมแรกเจอกันที่บ้านของโคโมเนี่ย ลาโซบุกไปชนะขาดลอยเลยนะครับ5-1เจอกันช่วงหลัง3เกมหลังสุดลาโซเก็บกินหมด มาวันนี้นะครับสภาพความพร้อมเจ้าถิ่นลาโซคร่าวๆคาสเตยานอส ติดโทษแบนแล้วก็ตัวเจ็บซาคานยี่นี่ก็สะสมใบเหลืองครบเวซิโน่ก็มีปัญหาการบาดเจ็บแต่ตัวอื่นพร้อมที่จะลงเล่นหมดเกมรุกของลาโซก็ยังมีทางด้าน อีซักเซนนะครับมิดฟิลด์ก็จะมีเกรนดูซี่ผมมองคร่าวๆเนี่ย ก็เชื่อว่าลาโซชุดนี้นะครับแนวรับทางด้านโปรเวเดลมาลูซิตโรบันโยลี่พวกนี้ก็พร้อมที่จะเป็นแกนหลักรวมไปถึงนูโน่ตาเบลสด้วยนะครับเกมแรกลาโซก็บุกไปชนะตั้ง 5-1 ชื่อชั้นฟอร์มการเล่นลาโซดีกว่าแล้วยิ่งสำคัญคือเกมที่แล้วนัดล่าสุดที่ผ่านมาลาโซเนี่ยแพ้ให้กับทางด้านโรม่าก็เลยทำให้เกมนี้ต้องเน้นเป็นพิเศษผมเชื่อเล่นในบ้านที่กรุงโรมชื่อชั้นที่มันห่างกันวันนี้ทางด้านลาโซน่าจะชนะทางด้านเลเช่ถ้าน่าจะชนะทางด้านโคโมไปได้แบบสบายๆนะครับคู่นี้เชียร์ไปที่ลาโซส่วนอีกหนึ่งรายการไปที่ศึกบุนเดสลีกาของเยอรมันเกมบิ๊กแมตช์เลยนะครับซิกแนลอูรินาปาร์คดอร์ทมุนด์เจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคู่นี้คู่ขี้สูสีกันมากอันดับตารางคะแนนเนี่ยดอร์ทมุนด์อันดับ6นะครับส่วนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นรองจ่าฝูงผมว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะออกเบียดมีโอกาสที่จะเสมอนะแต่ถ้าเลือกผู้ชนะถ้าจะเลือกทีมที่ดีกว่าผมชอบทีมเยือนอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเพราะว่าต้องการทำแต้มไล่บี้ทางด้านเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกก่อนแข่งเนี่ยมีแต้มตามหลังบาเยิร์นอยู่4แต้มเพราะฉะนั้นเล่นวันศุกร์ชนะก่อนก็จะไปกดดันเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับสองคู่วันนี้นะครับในศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลีชอบเจ้าบ้านลาโซส่วนบุนเดสลีกาเยอรมันชอบทีมเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ @eak99 พูดคุยเพิ่มเติมนะฮะสอบถามทัศนะกันได้ @eak99 นะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ